ขิงอ่อน
มันขิงหรือกระชาย
บ่แม่น
ใช่ไหม
กระชายบ้านเจ้าบ่ อ๋อ หรือว่าเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับวลาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนได้ตำซั่วหมึกกล้วยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกัน ได้อันนี้มานำ หยังดอก ขิงอ่อน เออ ขิงอ่อนแม่นเพีย
ต้นขิง
อ๋อบ่ เออ
มาครับ
แซ่บไหม แซ่บไหม มาจ้ะพี่น้องจ๋า
แซ่บ รสนัวจัดจ้านนะครับเนี่ย
เผ็ดเลยเนาะ ขิงอ่อน เอามากินกับนี่เบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใด ซ้อนหน่อย ราดน้ำใส่ฉ่ำๆ กินกับขนมจีนน้ำยาเด้อ แต่ว่าจะเข้ากัน นะ วันนี้ได้ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวัน
เดี๋ยว มันขิงหรือกระชาย
บ่แม่น
ใช่ไหม
กระชายบ้านเจ้าบ่ อ๋อ หรือว่าเขาเอาแง่งออก
เขาแง่งออกแล้วเขาเลาะเรียวๆหรือเปล่า
บ่ฮู้กันพี่น้อง
กินไม่เห็น
ไม่ เราถามแม่ค้าเขาบอกว่าต้นขิงใช่ไหม
แม่ค้าก็เป็นพม่าซะด้วย
เออ เพิ่นอาจจะฮู้จักของไทยเนาะ
เออ
แม่นอยู่ เราอาจสิสับสน
เส้น
เออ มีพี่น้องเพิ่นว่าตอนที่พ่อใหญ่ละเพิ่นสิบิเส้นให้ตุ๊กนะ ตุ๊ก ที่ตุ๊กบ่ให้เขาเอามือเขามาบิให้ เพราะว่าเฮาต่างคนต่างใช้มือกินเนาะ ย้านว่าคนเบิ่งน่ะสิเครียด อันเฮาสองคนน่ะบ่ได้เครียดกันดอกค่ะพี่น้องค่ะ ฉ่ำๆ
จานจองลวกครับ
หอมดี ปลาหมึก พันใส่เส้น จำได้กินครับคลิปนั้นคำใหญ่โพด อันนี้ออกก่อน ใส่ปลาหมึกลงไปด้วย พันเส้นด้วย เผ็ด ใส่ปลาหมึกลงไป เผ็ด ว่าใส่เส้นมาน้อยก็อยู่เนาะ
อืม
นวดปลาหมึก โอ้ย คักคัก ต้องสาดน้ำใส่ อ๋อ <laughs> ตื่นเสียงลาย
เผ็ดแซ่บจัดจ้าน
นี่ล่ะ
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เฮาสองคนก็มากับเมนูแซ่บๆคือเก่าค่ะ ตำซั่วปลาหมึกกล้วยค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เฮาสองคนก็แซ่บคือเก่า ขอฝากไว้ให้พี่น้องเขามารับชมกันหลายๆ ด้วยค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ